สำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบด้านโชคลาภนะคะ ชอบอยากให้ร้านของตัวเองนะคะ ค้าขายดีนะคะ อยากให้มีเงินมีทองหลั่งไหลมาให้มีเงินหมุนเวียนแบบไม่ขาดมือ ต้องบอกว่าพระพิฆเนศปางนี้นะคะ มีคนสั่งจองกันแน่น ๆ ทุกวันนะคะ ดูจากออเดอร์ด้านหลังพี่นกได้นะคะ นี่ส่งแน่น ๆ แบบนี้ทุกวันเลยนะคะ องค์พ่อปางนี้นะคะจะไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่ามีคนบูชาอันดับหนึ่งของทางเทวาลัยเรา นั่นคือองค์พ่อปางเศรษฐีเงินล้านนะคะ ที่อยู่ในมือของพี่นกนี่เอง รุ่นนี้นะคะเป็นเนื้องานเรซินผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว เป็นรุ่นปิดทองคำแท้ ต้องบอกว่านะคะ องค์นี้สำคัญอย่างไงนางงวงของพระองค์จะขดเป็นเกลียวนะคะ หมายถึงการดูดเงินดูดทองให้มีเงินหลั่งไหลหมุนเวียนกันเข้าตลอดนะ แล้วก็ในมือของพระองค์จะถือเป็นดอกบัว ดอกบัวหมายถึงสติหมายถึงปัญญาหมายถึงความร่ำรวยนะคะ แล้วก็ถือขนมด้านล่างให้พวกเรามีกินมีใช้นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้คนสั่งจองกันอย่างเนืองแน่น บูชาไปแล้วนะคะ ได้รับทรัพย์รับโชคถูกหวยกันแทบทุกงวดนะคะ ค้าขายดียอดทะลุเป้า เพราะปางนี้เรียกว่าปางเศรษฐีนะคะ คนใดอยากเป็นเศรษฐีต้องบูชาปางเศรษฐีค่ะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก ใครอยากรับโปรนี้พิมพ์เลยค่ะว่ารับ เจ็ดเก้าเก้า รับ เจ็ดเก้าเก้า แคปหน้าจอทัก inbox มาเลยนะคะ รับ เจ็ดเก้าเก้า แคปหน้าจอแล้วทัก inbox มา ต้องบอกว่านะคะได้สิทธิพิเศษนะคะ ของแถมวันนี้นะคะ จะแถมเป็นหนูมุสิกะ ซึ่งเป็นบริวารขององค์พ่อแถมให้ฟรีนะคะ แล้วก็กำยานไอ้ไข่อีก ห้า แท่ง เอาไปจุดขอโชคขอลาภกันนะคะ ต้องบอกว่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ตัวพี่นกเองก็บูชาปางนี้แหละ ที่พลิกดวงชะตาของพี่นกได้นะคะ และลูกเพจของคุณแม่เนี่ยบูชากันไปก็ถูกหวยได้รับทรัพย์รับโชคกันอย่างแน่นๆนะคะ วันนี้ใครอยากได้นะคะ ซี เอฟ เจ็ดเก้าเก้า แล้วทัก inbox มาเลย